หน้านี้หน้านี้หน้านี้ แมปใหม่ครับมีนะซัง こんにちはบอมบอมเด็ดมิซังโยโฮโซให้มิซังตอนนี้เราก็มาอยู่กับในแมปอนิเมะใหม่นะครับจากเรื่อง Demon Slayer นะครับหรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองครับผมแล้วก็เราตอนนี้เรามาอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า Wisteria นั่นเองครับผมเป็นแมปใหม่นะครับที่เพิ่งจะเปิดในวันนี้เลยนั่นเองนะครับเวลา8โมงเนาะคนเล่นอยู่ประมาณ 5,000 กว่าคนแล้วนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับและเราวันนี้ผมก็ได้มาเล่นด้วยกันแหละ
何？
เอ้ยแมปใหม่ในที่สุดก็ได้รีแมปใหม่มาเล่นแล้วโอเคครับแล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับบอมก็จะมาเล่นในแมปนี้เนาะโอ้ย demon อสูรเหรอนี่แน่อาตีไม่ได้นี่แน่นี่แน่อ่ะ ช่วยด้วยเฮียวมี ฮาสุเกเตฮาสุเกเต อสูรฮาสุเกเตใครเอาอสูรมา เอาเลยเต็มที่เต็มที่เอื้อหัวขาดครับเรียบร้อยโอเคครับก็สำหรับในแมปนี้ครับก็ถือว่าเล่นน่าจะเล่นไม่ยากเนาะแล้วก็อาจจะเล่นยากเอาไงกันแน่ครับบอมจะเอาไงแน่โอเคครับเดี๋ยวก็ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็รบกวนนิดหน่อยครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามแล้วฝากกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้บอมด้วยนะครับนี่ตังนะครับถ้าเกิดใครไม่กดนะครับบอมจะเข้าไปอัดตูดมีหน้าตังนะครับในฝันนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีแรกเลยดีกว่าครับมาเดี๋ยวเรารับ quest กับอีเจคนนี้ก่อนนะครับไปวิ่งไม่ได้ด้วยนะครับ แจ้มมาเลยนะครับเรากด J นะครับกดไปเลยนะครับคืน you peace in the day in the farewell ฮะเอ้ยอสูร อสูร อสูรอีกแล้วโอ้ยอสูรโอ้ยได้โปรดฮาสเคเตเราไม่ยุ่งแล้วไปแล้วบ๊ายบาย 1,000 เมตร นั่นเด เอาจริงดิโอ้โห มันไกลไปเปล่า โอ้ยทำไมคลิปนี้ผมแหกปากจังเลยวะเนี่ยโอเคครับวิ่งไปนะครับบิซังโอเคนะครับเดี๋ยวก็บอกวิธีการเล่นก่อนนะกันนะครับก็สำหรับวิธีการเล่นนะครับก็คือกด V ครับจะเป็นการกด V นะครับก็จะเป็นการต่อยนะครับกด V คือการต่อยหรือว่าการชักดาบของมันเองนะครับสำหรับการกด V นะครับแล้วก็กด F นะครับก็จะเป็นการบล็อกนั่นเองนะครับมิซังเนาะสำหรับกด F นะครับแล้วก็กด Q นะครับเอ้ยเป็นการ dash เนาะสำหรับกด Q นะครับพูดผิดนะครับโกเมกด Q เป็นการ dash นะครับแล้วก็กด L นะครับมันจะเป็นเมนูเนาะขึ้นมาต่างๆครับมันจะเป็นค่า stat agility แล้วก็ค่าอะไรต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นพวก game pass เติมอะไรต่างๆเพราะกูไม่มีเงินครับไม่เอาไม่เติมกด
何？
M นะครับมันก็จะเป็นการนั่งนะครับอะไรแบบนี้ปกติเนาะโอเคประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปรับปลานะครับอีก 1,000 เมตรกว่าจะถึงฮู้ฮู้เฮ้ยนั่นมันร้านอะไรอ่ะ อิจิเมง อิจิเมงออนกาคุฮะอิจิเมง อันนี้คือคันจิเลขหนึ่งนะครับอิจิเมงไอตัวอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกช่างมันเถอะCould you like sell all your thing เอ้าไม่มีเงินครับมีเงินอยู่แค่200 ดอลลาร์เอาไงโอเคเดี๋ยวเราเดินตามทางไปนะครับปึ๊บ กระโดดไม่ได้ด้วยจบแล้วเฮ้ยวิ่งได้แล้วอ่ะ ทุกคน เวลาจะวิ่งนะครับก็กด W 2 ครั้งนะครับมันก็ได้เป็นการวิ่งนะครับมินาซัง รู้สึกว่าคลิปนี้เราโวยวายกันมากเกินไปแล้วนะครับไม่ได้โอเคสอนเล่นน้องสำหรับในคลิปนี้นะครับอ๋อแบบนี้ก็ถือว่าภาพสวยใช้ได้เลยแกอยากมีเรื่องของฉันอย่างนั้นเหรอได้นี่โอ้ยเจ็บอ่ะอีไตอีไตอีไตกด E กด E กด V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  ต่อยมันไป อสูรแกทำไมแกไม่ไหมกด V V ต่อยกด V
ก็ไปสู้กับ
โอเคในที่สุดเราก็มาถึงกันสักทีโอ้โหเมื่อกี้เราก็เอาไปห้าวกับตัวอสูรโอ้ห้าวเกินโอเคครับเรามาถึงจุดเรา quest แล้วนะครับมาถึง สวัสดีครับ คณะโจนินันดิไต้ครับสวัสดีครับหน้าหนีพูดอะไรของกูเนี่ยโอเคครับส่ง quest นะครับมาเรียบร้อยครับกด quest เลยกดเรียบร้อยครับ thank you so much 1,000 เพชรได้ตังค์ได้ตังค์โอ้ shit ได้ตังค์เพิ่มมา100ครับเก็บตังค์มาซื้อดาบคาตานะดีกว่าก็สำหรับวิธีการซื้อดาบคาตานะนะครับเดี๋ยวผมจะบอกน้องในคลิปนี้นะครับโอเคมินาซังตอนนี้เรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ลานสอบของเรานี่เองครับที่เราจะกลายเป็นนักล่าอสูรอย่างเต็มตัวนะครับตอนนี้กูยังไม่มีดาบเลยครับมินาซังครับต้นไม้ที่กำจัดอสูรนะครับที่แบบไล่อสูรออกไปไม่ใช่กำจัดดิไล่คือไล่อสูรออกไปนั่นเองเนาะโอเคเรารอไปครับเรามีคนนำทางอยู่นะนี่สวัสดีนักล่าอสูรในการสอบพิฆาตอสูรนะครับโอเคครับมินาซังครับการที่เราจะเข้าไปตรงนี้ได้นะครับก็คือเราจะไม่สามารถสอบไปก่อนได้เนาะเพราะเรานะครับจะต้องฝึกค่าอะไรหน่อยก่อนครับเราถึงจะเข้าไปฝึก Final Selection ได้นั่นเองเนาะ โอเคเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวบอมจะมาสอนสอบ Final Selection ด้วยกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อดาบกันก่อนดีกว่านะครับโอ้โหมินาซังครับโอ้เรามาถึงหมู่บ้านตรงนี้แล้วนะครับแถวน้ำตกเนาะตรงนี้นะครับคือมีเบ็ดตกปลาขายด้วยแล้วก็มีที่ขุดด้วยครับโอ้ pickaxe diamond เดี๋ยวไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวเราทำการที่จะไปทำรับ quest กันดีกว่านะครับมินาซังไปโอเคครับมินาซังตอนนี้เรามาถึงอีกเมืองที่เรียบร้อยแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราทำการมารับ quest กันดีกว่านะครับรับ quest ตักน้ำคราวนี้น่าจะตักน้ำของจริงแล้วเรามาดูกับพวกเราคนแก่สวัสดีครับโอโตชิโยริแปลว่าคนแก่นะครับโอ้อย่าขวางอย่าขวางใจเย็นใจเย็นโอเคกดรับ quest นะครับแต่แล้วเราก็เขาก็จะบอกอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็โอเคสำเนียงภาษาอังกฤษกูนี่เก่งจริงๆนะครับไป100 เมตรนะครับลุยกันดีกว่าตักน้ำ
ตักน้ำกันดีกว่า
ไอ้มุ่งสู่เขาว่า เอ๊ะเอคิมัสมุ่งสู่ ถังน้ำมีทางครับเราต้องกระโดดลงไปกระโดดปิ้วตักน้ำครับปิ้วปิ้วปิ้วเรียบร้อยครับตักน้ำแวบตักน้ำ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 หนุกหนานจริงๆฮานุชิเดสโอเคไปเดี๋ยวเราขึ้นไปส่ง quest กันดีกว่านะครับไปลุยขึ้นไม่ได้ ทาสุเกเตช่วยด้วยทาสุเกเต อสูรระวังอสูรด้วยเราครับกลับไปที่อันนั้นกันดีกว่าครับเราจะได้ซื้อดาบกันแล้ว โอเคเรามาถึงที่รับ quest แล้วนะครับเรากลับไปส่งน้ำเอ้ยอสูรโอเคครับส่ง quest ครับผมเรียบร้อยครับเราได้มาอีกประมาณตังค์เท่าไหร่เนี่ย รับ quest นะครับ quest ส่งน้ำเรียบร้อยแล้วเราได้มาอีกตอนนี้400ครับเดี๋ยวเราไปซื้อดาบกันเลยดีกว่านะครับไปซื้อดาบกันไปเราซื้อดาบกันดีกว่าครับมิได้สั่งครับเราจะได้จบคลิปกันสักทีโอเค ซื้อดาบครับดาบ400คาสนะชักดาบกด V นะครับมิได้สั่งนี้โอ้โห ดาวเท่นั่นเด้ อีกแล้ว ช่วยด้วยฮันตุเกเต อาตูด จะโดนปี้ตูดแล้วโอเคครับมินาซังครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับสำหรับใน map ของ Wisteria นะครับก็จบกันเพียงแค่นี้นะครับมินาซังนะครับก็ขอรบกวนนิดหน่อยนะครับมินาซังครับก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้บอมด้วยนะครับถ้าเกิดใครไม่กดนะครับบอมก็ได้งอนจริงๆด้วยแล้วบอมก็ได้ตุ๋ยตูดมินาซังด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากให้ทำแบบนี้ต่อนะครับก็บอกกันนะกันเนาะเดี๋ยวบอมทำต่อนะกันนะครับเนาะโอเคครับแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับเคียวะโอริมาโชมินาซังครับผมจ้าเหนไปแล้ว bye bye ครับ จะโดน อาตูนเดี๋ยวโอ้โหอาตูนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวบอมจะโดนอาตูนปี้ตูดไปแล้ว bye bye จ้าเหนตายโยลาลา
あるって教えてるんだよ。そうさ、神のまりまに仰せのままに、誰だって地球を愛してる。飲めや歌えやどんちゃん騒ぎ、たまにゃそんなのもいいね。そうさ、北も南も右も左も、なんだかんだ地球を愛してる。